สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ รถเข้าใหม่นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ สวยๆอีกแล้วนะครับ สภาพใหม่ๆนะครับ เดิมๆทุกจุดนะครับ รถใช้งานน้อย สติ๊กเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดสีตัวเดิมนะครับ เครื่องเดิม พวกหัวน็อตอะไรต่างๆ เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ พวกสีล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนลูกบาศก์คันส่งหน้าก็ยังเป็นของเดิมนะครับ การไปดันด้านล่างก็ยังเป็นสีเดิมนะครับ มีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ ยางหน้ายางหลังเป็นยางเดิมติดรถนะครับ ดอกเต็มๆนะครับ กระทะล้อสีเดิมๆนะครับ มาร์กโรงงานยังอยู่ครบถ้วนนะครับ รถไม่ได้มีการแกะอะไรนะครับ รถสภาพยังใหม่ ไฟเลี้ยวไฟท้ายครบนะครับ ไม่แตก ด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ อ่า นี่ครับ หัวน็อตอะไรต่างๆนะครับ มาร์กโรงงานอยู่ครบนะครับยังไม่เคยมีการแกะอะไรนะฮะ ด้านหลังซีล้อหลังฝาบนอะไรพวกนี้ยังไม่เคยเปิดนะครับ รถสภาพสวยเลยคันนี้ เอ่อ รถ เอ่อ ประมาณปีหกสี่นะครับ ประมาณปีหกสี่ เราก็ยังปีใหม่อยู่นะครับ แป๊บไฮดรอลิกนะครับ เดิมๆไม่มีเสียรูปนะครับ เอ่อ เครื่องเป็นเครื่องเดิม มาร์คอยู่ครบถ้วนเลยนะครับพวกเนี่ยซีลล้อหน้าด้านนี้ก็ยังไม่มีเปลี่ยนนะครับ มาร์กโรงงานอะไรก็ยังอยู่สีเดิมๆดูง่าย รถมันเดิมๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ น้ำหนักพวงมาลัยนะครับ ซ้ายขวาปกติไม่หนัก น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกตินะครับ ระบบเกียร์ shuttle หน้าแปดหลังแปด อันนี้ก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายปกตินะครับ ไม่ได้มีเสียงผิดปกติอะไรนะครับ ก็ถือว่ารถยังสภาพใหม่นะฮะ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการหารถที่อายุการใช้งานไม่เยอะนะครับ ไม่อยากจะจุกจิกนะครับ ต้องไปซ่อมนั่นซ่อมนี่นะครับ ก็คือซื้อไปใช้งานได้จริง ก็ลองดูนะครับ คันนี้ก็แนะนำเพราะรถก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ รถสภาพดีคันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ มีใบดันหน้า แล้วก็ผานพรวนช้างนะครับ ก็เปิดราคาไว้ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพใหม่ปีน้อยนะครับ เล่มทะเบียนพร้อม ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อได้เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณครับ